จริงๆเริ่มแรกเริ่มมาจากที่ผมเนี่ยเห็นประชาสัมพันธ์ของอินที่ตึก IC นะครับแล้วก็เห็นแบบโปสเตอร์ว่าแบบ สนใจร่วมทำธุรกิจไหมเริ่มจากศูนย์เลย ซึ่งผมก็มองว่าตอนนั้นผมก็ยัง no idea ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็เลยแบบอยากจะลองดู แล้วก็เขาก็จะมีเป็น boot camp ของมหิดลให้
ถึงแม้ว่าโอกาสที่ start up ตัวหนึ่งจะประสบความสำเร็จอะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก แต่ผมก็ยังเห็นคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ยังมีpassion อย่างแรงกล้าที่จะทำมันต่อไป ซึ่งมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมไม่หยุดคิดไม่หยุดทำจนกว่ามันจะสำเร็จ
Actually, IN supports us in many ways. For example, budgeting or access to the speakers and mentors, and also many commissions opportunities in both Thailand and international level. And last but not least, the general supports, for example, PP INs. They're very nice and kind, and they make it a lot easier to communicate. And I think this is the best part.
สำหรับคนที่ไม่เคยทำ start up หรือธุรกิจอะไรมาก่อนเลย ผมก็อยากให้ลองมาเรียนรู้ดูครับ มันจะทำให้เราได้เรียนรู้skill set อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น การมีแนวคิดเป็นผู้ประกอบการ อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น
Even though our club members are from different faculties and majors, but because of this, we have a lot of varieties in our club and we get to share experiences and knowledge. So I think this is a very good positive experiences that I get and I learn from friends in this club.
ก็อยากให้มาลองครับมาเปิดใจมาลองดูนะ Mahidol Start up ตรงนี้เนี่ยเขา เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้มาลองผิดลองถูก ซึ่งถามว่าเสียหายอะไรไหมไม่เสียหายอยากจะให้มาลองดูครับ ได้เพื่อนใหม่ๆ ได้เพื่อนที่แบบ connection ดีๆ มากๆครับ you meet great people แน่นอน